อนเนี้ยคนกำลังตื่นตัวตื่นรู้ตื่นธรรมเข้าใจหลักคำสอนกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองดีขึ้น เหล็กกำลังร้อนช่วยกันตีลงไปดีกว่าไหมแต่เอาคำสอนพระเจ้ามาตีดีกว่าไหม อย่าเอากิเลสตัณหาอัตตาตัวตนของแต่ละคนมาตีไม่เกิดประโยชน์ถ้าจะตีตีความเห็นผิด ตีต่อกิเลสตัณหาตีต่อสิ่งที่กำลังทำลายพระศาสนา ไม่ใช่ตีกันที่บุคคล ร่วมกันดีกว่าไหมอาจารย์มีกำลังพอจะจัดงานเสวนาให้ ทรัพย์สมบัติทรัพย์เงินทองอะไรต่างๆนานาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมีเจ้าภาพดูแลให้ เอาไหมล่ะมารวมตัวกันหน่อยใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมาจับมือมาสมัครสมานสามัคคีกันดีกว่าไหม มาเข้าใจเจตจำนงเจตนากันอาจารย์จะชี้แจงแถลงไขอธิบายให้ฟังว่าเจตนาของอาจารย์คืออะไร แล้วพวกเราแต่ละคนก็มาอธิบายแจ้งแถลงไขว่าเจตนาของแต่ละคนทำยังไง แล้วจะหาจุดร่วมแนวร่วมตรงกลางจะทำกันยังไง เอาไหม ตกลงกันเรื่องนี้ดีกว่าไหม หาข้อชี้แนะกันประชุมกันเอาคนกลางมาร่วมไหมใครจะเป็นคนกลางระหว่างตรงนี้ถ้าอาจารย์เป็นคนกลางก็ไม่ได้อีกทางนู้นก็เป็นคนกลางก็ไม่ได้อีกงั้นหาคนกลางหาจุดสมานหาจุดร่วมตรงนี้ดีกว่าไหม ควรจะเป็นใครควรจะเป็นพระไหมหรือควรจะเป็นฆราวาสหรือควรจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมที่เชื่อมประสานจุดนี้ให้เกิดความเข้าใจสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเอาไหมมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้ไหมพระศาสนาจะได้เดินหน้าต่อไปได้ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจะได้เดินหน้าต่อไปได้การเผยแผ่ธรรมะพระพุทธเจ้าจะได้เดินต่อไปได้ จะได้ไม่เกิดการทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปากจะได้ไม่เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนจะได้ไม่เนิ่นช้าต่อการที่จะเผยแผ่ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าต่อไป เสียเวลาที่อาจารย์จะต้องมานั่งในการชี้แจงแก้ไขตัวเอง เอาเวลามานั่งสอนธรรมะดีกว่าไหม จะเกิดประโยชน์กว่ามากเลย ดีกว่าเอาเวลามานั่งแฉกันเอาเวลามานั่งประจานกันเอาเวลามานั่งต่อยตีกันเอาเวลามานั่งพูดกันในเรื่องข้อกฎหมายเสียเวลา เอาเวลามาพูดเลยตรงไหนถูกตรงไหนผิดตรงนี้ควรละเว้นไว้ตรงนี้ควรเข้าไปจัดการพระพุทธเจ้าว่ายังไงเอาหลักคำสอนยืนเอาหลักคำสอนเป็นเกณฑ์กลางเป็นแกนกลางไม่เอาความเห็นใครนะยึดหลักคำสอนตามพระไตรปิฎก เอาไหมต้องสอดรับไม่ขัดแย้งเอาพระไตรปิฎก45เล่ม91เล่มมาเปิดกลางเลยพระพุทธเจ้าสอนหรือไม่สอนทำได้หรือไม่ได้เข้ากันได้หรือเข้ากันไม่ได้ควรแก่การทำหรือควรแก่การละเว้นควรแก่การเดินหน้าหรือควรแก่การถอยกลับ เอามาวางกันตรงกลางเลย ควรนะจริงๆ หาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอัฏฐพยัญชนะมาเป็นแกนกลางก็ได้